ผลลัพธ์ที่ได้มาคุ้มค่ากับการลงทุน เพราะว่าใช้งานได้ดีมากๆ กลับมาเคี้ยวอาหารได้สะดวกสบายเหมือนเดิม แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยครับ ก่อนหน้านี้มีปัญหาฟันหลอครับ เพราะว่าถอนฟันกรามในออกไปซี่หนึ่งเนื่องจากมันแตก แล้วถ้าทิ้งไว้นานไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องฟันล้ม ก็เลยตัดสินใจว่ามาทำรากเทียมดีกว่า สำหรับผมผมคิดว่ารากฟันเทียมทำไปแล้วมันคุ้มค่ามากในระยะยาว จ่ายตอนนี้มันอาจจะดูเยอะ แต่ถ้ามองว่ารากฟันเทียมมันเหมือนฟันแท้มากๆ ใช้งานได้เป็นสิบปี ยังไงมันก็คุ้มนะ ตลอดเวลาที่มาใช้บริการที่ AT U ต้องบอกว่าประทับใจมากๆ เพราะคุณหมอมีประสบการณ์เยอะ ให้คำแนะนำดีแถมมือเบามากๆครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่ามาใช้บริการที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วถ้าใครสนใจที่จะทำรากฟันเทียม ผมแนะนำว่าให้ลองเข้ามาที่ AT U Dental Clinic เหมือนผมเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน